สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือจะเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมคนไทยเกมหนึ่งที่น่ารักแล้วก็น่าจับตามองมาก ๆ เลยนะครับ นั่นก็คือเกม Baa's Universe
Have you any idea why?
Baa's Universe ครับจะเป็นเกมแนว strategy card game นะครับผมที่จะเป็นเรียกว่า majority control ก็ได้นะครับ ที่ต้องพยายามมีแต้มเนี่ยให้เหนือศัตรูเพื่อที่จะแย่งชิงดินแดนนะครับ แล้วก็มาเป็นแต้มให้เราเนาะแล้วก็เวลามีใครเนี่ยมีแต้มถึงจำนวนที่กำหนดเนี่ยก็จะจบเกมคนนั้นก็จะชนะไปครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ เรียกว่า ผมรู้สึกว่าเป็นการออกแบบที่อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
คือเกมนี้ใครได้ สิบหก แต้มก่อนชนะนะครับ แต้มมาจากไหนบ้างครับ แต้มมาจากการยึดดวงดาวครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่ายึดดวงดาวนี้ได้เนี่ยก็ได้ ห้า แต้มเนาะ นอกจากนั้นก็จะมีแต้มจากเสบียงอาหาร หรือเป็นทรัพยากรในดวงดาวนั้นๆเนี่ยอันนี้หนึ่งแต้มเนี่ยไข่ดาวหนึ่งแต้มปลาหมึกสองแต้มอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีมีสามแต้มด้วยแฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยนะครับแฮมเบอร์เกอร์อวกาศอะไรเงี้ยก็คือตอนรวมแล้วเนี่ยใครได้ สิบหก แต้มก่อนเนี่ยเกมก็จะตัดจบเลยนะครับอ่ะมาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับคร่าวๆเนาะก็เดี๋ยวเริ่มมาครับเราจะต้อง set up ทรัพยากรในดวงดาวนี้ก่อนดวงดาวนี้เขาบอกมีทรัพยากรแปดนะครับเราก็จะเอาการ์ดทรัพยากรเนี่ยทั้งหมดแปดใบ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับไปสับ ไว้ในกองที่เราจะเล่นหรือกอง unit นะครับเกมนี้จะเรียกเกี่ยวกับกองนี้ว่ากอง unit เพื่อเป็นจะเป็นกองกลางที่เราจะจั่วกันนั่นแหละนะครับก็หลังการ์ดจะไม่เหมือนกันมันจะทำให้เราพอคำนวณได้ว่าเฮ้ยจังหวะต่อไปที่เราจั่วจะได้เป็นการ์ดทรัพยากรหรือได้การ์ด unit นะครับเดี๋ยวมาดูการ์ดทรัพยากรคร่าวๆนิดนึงดีกว่านะครับการ์ดทรัพยากรเนี่ยแล้วก็จะมีแต้มอย่างที่ผมบอกไปเนาะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะมีบางอันจะเป็นปลาปลากระเป้านะครับซึ่งปลากระเป้าเนี่ยจะเป็นเหมือน point ที่เอาไว้ช่วยในการยึดดาวนะครับแต่แต้มนี้เป็นแต้ม pure ๆเลยนะครับแล้วก็การ์ด unit คืออะไรการ์ด unit เนี่ยจะเป็นแกะสองเผ่านะครับจะมีเผ่าสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับเหมือนเขากำลังห้ำหั่นกันอยู่เนาะหลังแล้วเราต้องรวบรวมกองทัพแกะพวกนี้ครับให้ได้เยอะที่สุดครับแล้วเอามายึดดาว ถ้าเกิดว่าเราดันมีกองทัพแกะที่แม่งเป็นคนละเผ่ากันอย่างเงี้ยมันจะหักล้างกันอย่างเช่นสองเนี้ยมันก็จะเท่ากับศูนย์เลยแทนที่จะเป็นสี่เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามเก็บให้สีเหมือนเหมือนกันให้ได้นะครับอ่าพอเรารวบรวมสลับเสร็จแล้วปุ๊บอ่าก็พยายามอย่ามองเนาะอ่าเวลาสับก็สับมัวๆไม่งั้นจะเห็นหลังการ์ดนะครับ ทุกคนก็จะจั่วไปคนละหนึ่งใบก่อนนะสมมติเล่นสี่คนก็จั่วหนึ่ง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 นะครับแล้วก็ พอมันตานี่ผมได้นี้โคตรดีแต้มเยอะมากผมก็ต้องพยายามอย่าให้ได้แกะสีแดงนะครับหรือสีชมพูไม่งั้นมันจะมาหักล้างแต้มผมนะครับเกมนี้ก็จะมีการ์ดวิธีเล่นบอกอยู่นะครับพอถึงตาเราเราทำอะไรได้บ้างเราจะเลือกทำได้ห้าอย่างนี้นะครับเลือกหนึ่งอย่างอย่างแรกคือจั่วรอบวงครับทุกคนจะจั่วการ์ดคนละใบถ้าใช้ action นี้ครับอ่ะสมตาผมผมขอทุกคนจั่วรอบวงทุกคนจะจั่วคนละใบไปปั๊บ ปั๊บปั๊บ แหมคนนี้ได้เป็นทรัพยากรไปปั๊บประมาณนี้นะครับอย่างที่สองที่สามารถทำได้คือแลกการ์ดนะครับเราจะแลกการ์ดแบบคว่ำให้กับผู้เล่นคนหนึ่งสมมติเอ้ยมาแลกการ์ดกันอ่ะผมขอแลกการ์ดกับคนตรงข้ามหมดแล้วกันปุ๊บอ่ะเราจะแลกคว่ำแบบสมมติคนนี้แลกใบนี้กลับมาปุ๊บเอ้ยกลายเป็นว่าผมได้แต้มเยอะขึ้นเพราะเขาไม่รู้ว่าผมเล่นสีฟ้าอะไรเงี้ยนะครับผม อย่างที่สามที่สามารถทำได้ครับ <coughs> คือทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะครับและจั่วการ์ดหนึ่งใบทิ้งไว้ในโซนขยะเดี๋ยวคือหน้าเราเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเราจะมีกองทิ้งเป็นของตัวเองนะก็คือเดี๋ยวมันจะมีการ์ดบางใบครับที่จะมีผลกับแบบเอ้ยกับการใช้กับกองทิ้งอะไรพวกนี้ด้วยนะสามารถทิ้งหนึ่งใบครับเพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบ <laughs> สวยจัดสวยจัดนะครับถ้าอย่างเงี้ยแต่ความจริงไม่ควรใช้ action นี้นะถ้ากรณีที่แบบเออการ์ดเราดีอารมณ์ประมาณนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับสิ่งต่อไปที่สามารถทำได้คือใช้ skill ครับใช้ skill จากอัญมณีที่หงายอยู่นะครับมันคืออะไรนะครับในดาวโลกเนี่ยมันจะมีอัญมณีอยู่หนึ่งอันคืออันนี้ครับก็คือ draw two นั่นเองถ้าเราเลือกใช้ skill นี้ครับทั้งวงเนี่ยจะจั่วคนละสองใบสมมติมีใครสักคนใช้ skill นี้แล้วกันจะคว่ำครับก็จะเริ่มจากผมก่อนไอ้เริ่มจากคนที่ใช้ skill สมมติผมใช้เองอะผมใช้เองง่ายๆผมก็จะจั่วก่อนสองใบปั๊บคนทางซ้ายสองใบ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 วนไปเรื่อยโอ้โหอันนี้ซวยมากนะครับ สิ่งต่อไปที่สามารถทำได้ครับก็คือสามารถที่จะถอนทัพได้เวลาถอนทัพเนี่ยเราจะทิ้งการ์ดทั้งหมดครับแล้วการ์ดเสบียงที่เรามีมาคว่ำไว้นะครับเอาไว้เป็นแต้มตอนจบเกมอย่างเช่นนี้คือหนึ่งแต้มนั่นเองก็คือเราไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงดีไปยึดโลกกับใครละเราถอนทัพแล้วก็เอาเสบียงที่เราได้จากโลกเนี่ยมาเป็นแต้มนั่นเองนะครับผมแต่ก็ควรถอนทัพในจังหวะที่เรามีการ์ดเสบียงอย่างเช่นอย่างนี้นะอย่างน้อยก็หนึ่งแต้มนะครับแต่ถ้าถอนทัพตอนนี้คือศูนย์แต้มเลยนะเพราะฉะนั้นสู้สุดใจดีกว่าถ้าไม่มีการ์ดเสบียงนะครับ แล้วเราจะยึดโลกกันเมื่อไหร่เราจะยึดโลกก็ต่อเมื่อทุกคนครับมีการ์ดห้าใบขึ้นไปนี่จะเป็นตัวเลขที่บอกว่า limit ในการตียึดโลกเนี่ยจะ เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นของ turn ใครก็ตามเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เล่นเนี่ยมีการ์ดห้าใบขึ้นไปสมมติเป็นอย่างนี้นะครับผมทุกคนก็จะแผ่การ์ดมาดูกันครับว่าเราจะมีแต้มในการตีโลกเท่าไหร่แต้มผมมีเท่าไหร่ครับเนี่ยอันนี้มันหักล้างอันนี้สี่อันนี้อันนี้หกถูกไหมมันหักล้างกันก็จะเหลือแค่สองครับเพราะฉะนั้นแต้มในการยึดโลกผมเนี่ยมีแค่สองเท่านั้นเราจะไปเทียบผู้เล่นทุกคนครับใครที่ได้เยอะที่สุดครับคนนั้นก็จะได้ใบนี้ไปซึ่งจะมีมูลค่าห้าแต้มนะครับผมซึ่งถามว่าผมได้แต้มจากนี้ไหมผมจะไม่ได้นะผมจะได้ก็ต่อเมื่อผมถอนทัพนะครับมาดูอะไรต่างๆกันดีกว่านะครับในการยึดโลกก็จริงมันจะมีอันนี้ด้วยนะครับก็คือการ์ดปลากระเป้านะครับผมซึ่งการ์ดปลาปักเป้าเนี่ยมันจะไปช่วยเพิ่มสีอะไรก็ได้นี้แล้วแต่เราเลยนะครับแต่ว่ามันมีข้อเสียนิดนึงถ้าเกิดว่าตอนจังหวะที่ยึดดาวแล้วนะครับแล้วเรามีปลาปักเป้าเนี่ยอยู่สามใบขึ้นไปสมมติมีอยู่ในมือนะครับคือซวยครับแต้มมันจะเหลือศูนย์ทันทีเพราะมันมีพิษไงมันเยอะเกินไปนะครับผมอ่าเมื่อเวลาจบรอบแล้วนะครับเราก็จะเอาการ์ดทุกใบที่ใช้ในรอบนี้กลับเข้ามาสับใหม่นะครับ แล้วก็เปิดดาวดวงใหม่อ่าแล้วก็อย่าลืมโทษทีมันจะมีการแบ่งอัญมณีกันด้วยคือไอ้การ์ดเนี่ยไอ้การ์ดความสามารถพิเศษเนี่ยครับคือหมายความว่าจังหวะที่โลกโดนยึดแล้วครับก็ให้มาดูว่าใครมีแต้มสูงสุดนะครับก็คือคนที่ยึดโลกได้เนี่ยก็จะได้การ์ดอัญมณีขึ้นมือไปด้วยทำให้ในอนาคตเขาสามารถทิ้งการ์ดไปเนี้ยเพื่อใช้ตรงนี้ได้ในตาของเขานะ อ่าก็มาดูใน ดาวต่อไปที่เราจะยึดมันก็จะเปิดสุ่มมาป้างนะครับแล้วก็จะมีทรัพยากร add เข้าไปสามใบเราก็จะจั่วการ์ดทรัพยากรเนี่ยสามใบ add เข้าไปเพิ่มเติมนะครับในดาวนี้เขาบอกว่าจะต้องมีทั้งหมดหกนะครับมีทั้งหมดหกใบในมือหรือมากกว่านะครับจะทำการถึงจะค่อยทำการยึดดาวได้นะครับเสร็จแล้วในดาวนี้จะมีอัญมณีสองอันเราก็จะหงายมาสองอันปื๊ด ปื๊ดอ่าก็ทำให้ในตาของเรานอกจากที่จะใช้ action ปกติแล้วสามารถเลือกที่จะทำหนึ่งในนี้ได้นะส่วนคนที่มีการ์ดอัญมณีอยู่ในมือเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นใบนี้ได้เช่นเดียวกันในตาของเขาเองนะครับแล้วก็ในจังหวะที่ยึดดาวนี้นะครับอ่าถ้ามีสองใบเงี้ยก็คือคนที่มีแต้มเยอะที่สุดก็จะหยิบไปใบหนึ่งก่อนและอีกคนหนึ่งค่อยหยิบอีกใบหนึ่งนะครับก็จะแบ่งๆกันไปเนาะคนที่มีแต้มรองลงมานะครับส่วนคนที่ถอยทับไปแล้วจะไม่มีวันได้อะไรตรงนี้นะแต่เขาก็จะได้แต้มจากการ์ดเสบียงเขาไปแล้วไงไอ้พวกการ์ดที่เป็นอาหารนะครับผมเนี่ยเราก็จะเล่นนี้ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆยึดค่อยๆยึดดาวได้แต้มการ์ดเสบียงมาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอใครที่ผลรวมแต้มถึงสิบหกแต้มเนี่ยเกมก็จะยุติแล้วก็ ชนะไปนะครับสำหรับคนที่มีแต้มเยอะสุดนั่นเองนะครับมาดูการอัญมณีนิดนึงดีกว่าว่าเฮ้ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับมันก็จะมีการ์ดแบบ swap นะที่สามารถแลกการ์ดกี่ใบก็ได้ผู้เล่นหนึ่งคนในกรณีที่แบบเฮ้ยเราอยากแลกทีเดียวสามใบอะไรเงี้ยเราสามารถยื่นสามใบคนหนึ่งคนนั้นก็เอาสามใบกลับมาได้เสียงเครื่องช็อตยุงผมอันตร ดูเดือดมากนะครับอันนี้ก็บอกว่าเลือกกองขยะผู้เล่นหนึ่งคนนะครับแลกการ์ดกี่ใบกับกองขยะนั้นก็อย่างที่บอกนะเวลาเราทิ้งการ์ดอะไรก็วางไว้ข้างหน้าเราครับอย่าเอาไปปนเพราะว่ามันจะสามารถที่จะมี มีการ์ดใบนี้ได้เพราะเวลาผู้เล่นถอยทับอะไรเงี้ยเขาก็จะเก็บอาหารไว้ส่วนใบอื่นก็จะทิ้งลงกองขยะไงนะครับ หรือคนที่ใช้ action แบบทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือสั่งให้คนนึงอ่าสั่งให้ทุกคนเนี่ยทิ้งการ์ดหนึ่งประเภทนะครับผมทุกคนทิ้งการ์ดประเภทไปนั้นทุกใบแล้วจั่วตามที่ทิ้งก็คือการ์ดมันก็จะเหมือนเดิมคือเกมนี้เหมือนผู้เล่นทุกคนการ์ดในมือจะเท่ากันเสมอนะอ่าถ้าไม่มีอะไรแปลกนะครับอันนี้ก็คือแลกการ์ดกับบนกองได้นะครับอ่าอันนี้ก็คืออ่านี้ซ้ำมาแล้ว Black Hole อันนี้คือเลือกอ่าจำนวนการ์ดกี่ใบก็ได้นะครับผมแล้วก็ทิ้งตามนั้นแล้วก็ทุกคนเนี่ยจั่วหนึ่งใบนะครับอ่าอยากจะทิ้งหมดมือใช้นี้ก็ได้นะเพื่อแกล้งคนอื่นที่เขาพยายามเก็บการ์ดในมือไว้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็จะเป็นแบบ เป็นเหมือนแบบตัว twist ให้เกมแบบมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อ่านี่อันนี้ก็จะมีบอกสรุปอยู่นะครับคือเดี๋ยวเริ่มต้นเกมเนี่ยความจริงเราจะแจกเนี้ยให้คนละใบนะเพื่อจะได้รู้ว่าเฮ้ยถึงตาเราทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็การ์ดอัญมณีอ่ะการ์ดอัญมณีเนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับนี่คือทั้งหมดแล้วนะครับของ Baa's Universe อย่างที่เห็นว่าสอนเล่นแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเกมมันเอาจริงมันเข้าใจง่ายมากเลยนะแล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าครับว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับผม
บี Wish ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆ จำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆ ได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็อยากจะชม production ของเกมนี้ก่อนนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้เนี่ย คือ production ดูดีมากไม่แน่ใจว่าผลิตที่ไหนแล้ว Made in China อ๋อโรงงานจีนนะครับถึงว่า production ดีมากๆเลยก็คือเป็นกล่อง หนาๆอย่างดีเลยแล้วก็คุณภาพการ์ดเนี่ยก็คือเทียบเท่ากับระดับสากลเลยนะครับหลายคนที่ชอบเห็นว่าเฮ้ยเกมคนไทยเนี่ยการ์ดมันจะบางๆ หรือมันจะแบบเอ้ยกล่องไม่ค่อยสวยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยทนอะไรหรือเปล่านะอันนี้ก็คือบอกเลยว่าคุณภาพโรงงานเดียวกับที่ผลิตเกมดังๆหลาย ๆ เกมเลยนะครับผม นอกจากนั้นครับก็คือสิ่งผมรู้สึกผมชอบ character นะชอบ artwork อะไรพวกนี้มันดู lively unique แล้วก็น่ารักดีรวมถึงเนี่ย มันไม่ใช่มีแค่เกมมาให้นะ คือผมชอบของแถมด้วย <laughs> โคตรสวยสวยมากดูดิเป็นพวงกุญแจนะครับที่ให้มากับในกล่องแล้วก็มีสติกเกอร์ด้วยนะครับสติกเกอร์น้องแกะนะครับ แล้วก็ยังมีเป็นสติกเกอร์แผ่นใหญ่ๆอีกด้วยนะ คือมันมีของแถมมาให้แบบ คุ้มราคาเรียกว่าคุ้มราคาจริงนะครับ แถมมาให้เต็มที่เลยนะครับ มาดูในแง่ของเกมบ้างดีกว่านะครับ คือ gameplay ต้องบอกว่าเป็นเกมอ่า ที่ทุกคนสามารถเล่นได้นะครับ ทุกคนสามารถเล่นได้ แล้วก็ไม่ใช่ปาร์ตี้อ่าผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่เบื่อการเล่นปาร์ตี้แล้วอ่ะอ่าแล้วก็รู้สึกว่าอยากแบบวงเรามีแต่คนเล่นใหม่อ่ะแต่เราไม่อยากเล่นปาร์ตี้จะหาเกมอะไรเล่น เกมนี้ก็เป็นอีกทางเลือกเนาะซึ่งมันต่อให้มันไม่ใช่ปาร์ตี้ก็จริงแต่มันเป็นการแบบ area control อะไรพวกนี้นะครับมันเลยทำให้เกิด interaction ที่แบบตายที่แบบตรงตรงเป๊ะๆเลยคือมันไม่ใช่แบบเราเล่นกับตัวเองอะแต่ว่าเราก็มี interaction กับทุกคน ซึ่งผู้เล่นใหม่จะชอบการมี interaction มากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเหมือนการวัดแต้มการ์ดกันแล้วก็รวมถึงแบบเฮ้ยสามารถที่จะแกล้งเพื่อนได้ด้วย action ต่างๆ ที่ไม่ใช่ take that อ่าไม่ใช่ take that ด้วย มันทำให้อ่าผู้เล่นเก่าก็ยังสนุกกับมันนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าโดนกลั่นแกล้งอะไรมากเพราะอีเวนต์อ่าพวกการ์ดอะไรเงี้ยมันมีหลายๆอย่างเวลาโดนแบบทำให้ทุกคนต้องทิ้งการ์ดอะไรเงี้ยมันก็ทิ้งทุกคนอ่ะไม่ได้เจาะจงคนคนเดียวนะครับ หรือจังหวะการแลกการ์ดเอยอะไรเอยเราก็ต้องมาลุ้นหรือต้องมาเดานะว่าเฮ้ยเขาจะให้การ์ดอะไรเรามาคือมัน มันเป็นเกม strategy ที่มีอะไรให้ลุ้นอ่ะมีดวงมีอะไรนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มันอาจริงมันมีจุดที่ผมรู้สึกแปลกๆนิดนึงคือหลังการ์ดมันไม่เหมือนกัน แต่ก็เข้าใจได้ทางดีไซเนอร์เขาอยากให้เห็นว่าเฮ้ยถ้าเราจะใช้ action การจั่วเนี่ยเราจะจั่วได้การ์ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีกฎที่ไม่เคลียร์ที่ผมไม่รู้ว่าเราสามารถที่จะคลี่การ์ดดูก่อนได้ไหมอันนี้ในคู่มือไม่มีบอกนะ อย่างเช่นว่าเฮ้ย เนี่ยนี่คือกองจั่วผมสามารถคลี่ดูได้ไหมว่าใบที่สามมันเป็นใบอะไรเผื่อผมอยากจั่วได้ใบสีเหลืองเพื่อผมจะได้แบบเอาทรัพยากรแล้วก็มาถอนทัพให้เป็นแต้มอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้หรือเปล่าแต่ผมเดาว่าน่าจะน่าจะได้มั้งเพราะว่าขอบการ์ดตรงเนี้ยเขาก็ทำสีไม่เหมือนกันทำให้แบบพลิกนิดนึงปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าใบนี้จะเป็นใบอะไรนะครับเพราะถ้าเกิดว่าพลิกดูไม่ได้ผมว่าเขาน่าจะทำขอบการ์ดให้เป็นสีเดียวกันเนาะเพื่อแบบมีแค่ตรงกลางต่างกันอะไรเงี้ยเพื่อที่ทำให้แบบเออเวลากองมันเลื่อนนิดนึงอ่ะก็ยังดูไม่ออกว่าเป็นอะไรนะครับงงไหมงงไหมนะครับ อ่ะก็ ก็น่าเป็นความตั้งใจของดีไซเนอร์เนาะนะครับก็ แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่มันสามารถรู้ได้ว่าเราจะได้อะไรแต่ก็แล้วแต่คนว่าเขาชอบดวงมากกว่าหรือชอบอ่า strategy การวางแผนมากกว่านั่นเองนะครับอ่าผมชอบการอารมณ์ push your luck มากๆในเรื่องของการที่แบบเฮ้ยได้การ์ดทรัพยากรแล้วขอถอยทัพพอถอยทัพปุ๊บเนี่ยเราก็จะ เหมือนได้แต้มอย่างเงี้ยเพียวๆแต่ว่าเราไม่ต้องไปลุ้นกับการแข่งดาวหรือว่าเฮ้ยเรามาลุ้นกับการชิงดวงดาวดีกว่าแล้วว่ามือเราอ่ะมือเรามั่นเรามั่นใจคือมันมันให้อารมณ์เหมือนเล่นโป๊กเกอร์อ่ะ ที่แบบว่าเฮ้ยเรามั่นใจมือเราขนาดไหนถ้าเรามั่นใจมือเราก็ไปต่อใช่ไหมหรือถ้าเราไม่มั่นใจเราจั่วสามใบแรกรู้สึกโอ้โหมันมันขัดกันเหลือเกินอะไรเงี้ยเออแล้วเรามีใบเนี้ยติดมาใบนึงอะไรเงี้ยที่มันให้เราสองแต้มได้แล้วก็เฮ้ยขอถอยทัพแล้วกันนะครับแล้วก็ให้เขาไปแข่งกันอีกทีอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ให้อารมณ์นั้นดีนะครับผม เอาจริงโดยรวมเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรขัดใจนะไม่ค่อยมีใจเรียกว่าเป็นเกมการ์ดที่เพลินๆนะครับเพลินๆแล้วก็สนุกสนานเล่นกับใครเขาก็ว่าสนุกนะ <laughs> ไม่เคยมีใครบอกว่าไม่สนุกแต่ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากอันนี้เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเนาะนะครับสำหรับผมนะเพราะว่าการ์ดอ่าตัวการ์ดอัญมณีก็ไม่ได้หลากหลายไม่ได้แบบถึงขนาดมีหลายแบบจนคนเล่นใหม่เนี่ย overwhelming เกินไปคือคนเล่นใหม่จะไม่ชอบอะไรที่มันหลากหลายเยอะแยะมากมายอยู่แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าต้องรับข้อมูลเยอะนะครับแต่สำหรับคนเล่นเก่ามันก็เลยจะรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากเพราะว่าเราก็จะเจออะไรเดิมๆนะครับ ส่วนดาวพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยมีอะไรแตกนะนอกจากอ่า maximum card นะครับแล้วก็สิ่งที่ add เข้ามาในกองของเราแล้วก็รวมถึงอัญมณีอะไรเงี้ยมันก็จะมีแตกต่างแค่นี้นะครับก็ทำให้อย่างที่บอกมันเหมาะคนเล่นใหม่มันเกมที่เหมาะคนเล่นใหม่มากๆเลยนะครับผมที่ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากมายสามารถที่จะสอนห้านาทีแล้วก็สามารถที่จะเล่นกันได้เลยนะครับผมก็ Bar Universe นะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Baa's Universe ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกม recommend ครับใครที่หาเกมการ์ดน่ารักน่ารักเล็กๆนะครับแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนของคุณได้ในวงปาร์ตี้ได้ที่แบบไม่ใช่แนวปาร์ตี้แต่ก็ยังมี interaction มีอะไรให้เถียงกันมีอะไรให้รู้สึกอ๋อเสียดายหรือมีอะไรให้สะใจเนี่ยก็ Baa's Universe ก็เป็นอีกเกมที่แนะนำเลยนะครับก็อยากจะให้ลองไปหาดูกันนะครับผมน่าจะมีขายที่ร้านบอร์ดเกมชั้นนำทั่วไปแล้วนะก็ลองไปหาดูนะครับสำหรับ Baa's Universe นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยคุณชอบเกมการ์ดที่มันลึกมากๆมีการวางแผนจ๋าอะไรเนี่ยเกมนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะครับผมก็ต้อง ขอขอบคุณทาง Baa's Universe นะครับที่ส่งเกมนี้มาให้ลองเล่นแล้วก็มาให้รีวิวกันนะครับ แล้วก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับผมและก่อนจากกันไปครับทางช่อง Zemaki Gaming เนี่ยก็ขาดต้องการเรียกว่าต้องการผู้สนับสนุนอีกเป็นจำนวนหนึ่งนะครับ อีกเป็นจำนวนมากเลยเรียกว่าจำนวนมากเลยแล้วกันนะครับผมต้องการอีกเกือบเท่าตัวของผู้สนับสนุนที่มีอยู่แล้วนะครับ คุณจะเป็นผู้สนับสนุนทางช่องผมได้ยังไงนะครับ สามารถกดปุ่มสมัครด้านล่างได้ง่ายนิดเดียวลองกดดูนะครับสำหรับ YouTube นะครับผมจะมีปุ่มที่เขียนว่า Join หรือว่าสมัครถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเขียนว่า Join นะครับพอกดไปปุ๊บเนี่ยก็เลือกแพ็กเกจที่ท่านต้องการนะครับ ไหวแค่ไหนเอาแค่นั้นเนาะต้องต้องบอกว่า มันไม่ไม่กระเทือนไม่แทบไม่กระเทือนกระเป๋าตังค์คุณแน่นอน แต่ว่าถ้าแต่ละคนทุกๆคนหลาย ๆ คนเนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกันคนเล็กๆคนน้อยๆเนี่ยก็สามารถทำให้ผมเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ได้อย่างเต็มตัวแน่นอนตอนนี้ผมยังเป็นไม่ได้ครับยูทูบเบอร์คือต้องทำเป็นอาชีพเนาะตอนนี้เป็นอาชีพที่เลี้ยงชีพไม่ได้จริงๆมันยังไม่ถึงขั้นนั้นเนาะนะครับผมแต่ใครที่สนับสนุนผมมาต่อเนื่องเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณจริงๆคุณเป็นแรงผลักดันให้ผมได้ดีมากๆเลยทำให้ผมเนี่ยยังคงต้องทำคลิปมันรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมีคนแบบจ่ายเงินแล้วเราก็ต้องอยากจะทำคลิปให้เขาดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้